จังหวัดบึงกาฬโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึงกาฬ แถลงข่าวเปิดตัวกิจกรรมโครงการกีฬาเพื่อส่งเสริมสุขภาพนันทนาการ สร้างสัมพันธภาพในชุมชน ชวนชาวไทยและต่างชาติทุกคน
อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะครับ
มาเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวชุมชนริมแม่น้ำโขง
สำหรับในครั้งนี้นะฮะเป็นการจัดงานแถลงข่าวงานวิ่ง
ด้วยการเดินวิ่งแลโขงชมตะวัน มาร่วมกันสร้างสัมพันธภาพ
ที่ผู้จัด
ที่บึงกาฬ
ก็สร้างขึ้นจากความรัก
โดยในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 ณอาคารอเนกประสงค์ริมแม่น้ำโขงของเทศบาลเมืองบึงกาฬถนนข้าวเม่า
ผู้ร่วมงานก็มาร่วมงานจากความรักนะครับเดี๋ยววันนี้
นายจุมพฏ วรรณฉัตรสิริ เดินทางมาเป็นประธานในการแถลงข่าว และนายสมหวังอารีเอื้อรองผู้ว่าราชการจังหวัดเดินทางมาร่วมงาน
ครับผมจตุรพรขานาคนะครับเป็นพิธีกรในการดำเนินรายการในครั้งนี้นะครับสำหรับการแถลงข่าววิ่งแลโขงชมตะวันนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยว
โดยมีนายณรงค์ศักดิ์คุรุพันธ์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึงกาฬ พร้อมหัวหน้าส่วนราชการรอให้การต้อนรับแถลงข่าวความพร้อมของการจัดกิจกรรมกับผู้เข้าร่วมการแถลงข่าว
จังหวัดบึงกาฬนะฮะ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ประกอบด้วยนางสาวกนกวรรณดวงศรีแก้ว
ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะอยู่บึงกาฬหรือจังหวัดไหนก็ตามนะครับ
ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดอุดรธานี
มีกิจกรรมวิ่งแลโขง
ประธานหอการค้าจังหวัดบึงกาฬ
ชมตะวันเนี่ยนะครับในวันที่ 15 กุมภาพันธ์
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด
จริงๆมันเกิดขึ้นจากความบังเอิญนะฮะ
รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด และนายณรงค์ศักดิ์คุรุพันธ์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึงกาฬ
เป็นการเกิดขึ้นตอนแรกเนี่ย การท่องเที่ยวและกีฬาทางพี่หน่อยเนี่ยก็เสนอขึ้นมาว่าอาจจะมีการจัด
โดยนายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริ พ่อเมืองจังหวัดบึงกาฬ
งานวิ่งเป็นคู่แล้ว
เปิดเผยว่าจังหวัดบึงกาฬที่อุดมไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
ผมก็เลย
และรากเหง้าทางวัฒนธรรมประเพณี
ที่
แต่ภายในตัวจังหวัดบึงกาฬยังมีวิถีชีวิตและธรรมชาติที่งดงามทอดยาวตามธรรมชาติบริเวณลุ่มน้ำโขง
ต้องเป็นแฟนกันประเภทไหนหรือเป็นความสัมพันธ์อะไรก็ได้ก็เลยมาคุยกันว่า
ทอดยาวกว่า
เราสามารถทำให้มันเป็นความสัมพันธ์ทุกประเภทได้ไหม
1,350 เมตร ตรงกันข้ามกับ
คนที่มาวิ่งของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
แขวงบริคำไซ จึงได้จัดกิจกรรมเพื่อเป็นการเริ่มต้นปี 2568 อีกในบึงกาฬเปิดเมืองเปิดฤดูกาลเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับท่าน ผอ.ททท.
เชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ
อุดรธานีนะครับท่านกนกวรรณดวงศรีแก้วครับ
มาเที่ยวเยี่ยมชมจังหวัดบึงกาฬ
เป็นทั้งผู้จัดแล้วก็เป็นผู้สนับสนุนด้วยนะฮะ
และจะผลักดันกิจกรรมโครงการนี้ เป็นอีเวนต์ประจำปีในปฏิทินการท่องเที่ยวของจังหวัด
ครับท่านไกรสรสุโยธาครับท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬครับ
ในช่วงเทศกาลวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ ต่อไปเพื่อให้เส้นทางเดินวิ่งที่เป็นวิถีชีวิตของชุมชนชาวจังหวัดบึงกาฬ
ครับท่านผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬครับพันตำรวจเอกประพันธ์ล่าวงครับ
ตลอดแนวริมแม่น้ำโขงเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ สำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติที่เดินทางมาท่องเที่ยวภายในตัวเมืองจังหวัดบึงกาฬ
ต้องเป็นแฟนกันประเภทไหนหรือเป็นความสัมพันธ์อะไรก็ได้ก็เลยมาคุยกันว่าเราสามารถทำให้มันเป็นความสัมพันธ์ทุกประเภทได้ไหม คนที่มาวิ่งของเราเนี่ยก็จะเป็น
ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นททขอเติมเต็มค่ะทำเป็นเหรียญมาให้แล้วเหรียญที่ได้มาน่ารักมากเป็น body ของ
ขอแบบความรักนะฮะกุ้มกริ่มนะครับ ความสัมพันธ์ ที่แน่นแฟ้นนะฮะความรักที่จะเกิดขึ้นนะครับ